สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เรามาดูการทดสอบการรับน้ำหนักของเดือยกลมกันนะครับ เดือยกลมนั้นที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้กันนะครับ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ เมื่อก่อนนั้นผมก็อยู่โรงงานอุตสาหกรรมนั่นนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะผลิตโดยใช้เดือยกลม ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับในระดับ ดี ไอ วาย เราเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ผมใช้จิ๊กเจาะเดือยกลมใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ของเรานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่เราให้ดูกันนะครับ เป็นเดือยกลมนั้นส่วนใหญ่ทำมาจากไม้ยางพาราจะได้ความเหนียวกว่านะครับ เพราะว่าไม้ยางพารานั้นเหนียว ส่วนไม้อื่นนั้นแข็งแต่จะเปราะนะครับ ครับจำได้ไหมครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้นักเรียนที่เราทำกันขึ้นมานะครับ โดยใช้จิ๊กเจาะเดือยกลมเป็นโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบโดยการวางน้ำหนักนะครับ ลงไปก่อนอื่นเราถอด พื้นนั่งออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะให้น้ำหนักรับลงบนผนังหรือว่า คานของตัวขานะครับ ไม่ให้ถ่ายน้ำหนักโดยบนขาโดยตรงเห็นไหมครับ อันนี้ผมจะใช้ชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนไม้ยางพารานะครับ ค่อยๆวางไปทีละชิ้นนะครับ เริ่มต้นจากตัว ความยาว สามสิบห้า นิ้วนะครับ ไม้จะเป็นไม้ชิ้น ขนาด สอง นิ้วคูณสองนิ้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีน้ำหนักของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจงตอนท้ายคลิปนะครับ ว่าน้ำหนักของแต่ละ ชิ้นส่วนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่และมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมวางค่อยๆวางลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นชิ้นส่วนของไม้ยางพาราที่เรา เอามาทำชิ้นงานของเราเองเนี่ยแหละครับ วางไปเรื่อยๆ อันนี้ชุดแรกเนี่ยวางความยาว สามสิบห้า นิ้วครึ่งเนี่ยวางไป หกคูณแปด แถวนะครับ ก็ได้ความว่าได้ สี่สิบแปด ท่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้วางไปสังเกตไหมครับว่าผมจะไม่วางลงบนหัวเสา ถ้า วางเฉพาะช่วงคานเท่านั้น ถ้าวางบนหัวเสานั้นน้ำหนักก็แทบจะตัวคานนั้นไม่ได้รับเลย ถ้าลงเสานั้นก็เท่ากับว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ก็จะลงแต่คานเท่านั้นนะครับ ถ้าลงเสานี่ลงเท่าไหร่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ อ่า อันนี้วางแต่ช่วงที่เป็นคานนะครับ แล้วก็ เพิ่มไปอีก เรื่อยๆนะครับ สำหรับการวางน้ำหนักตรงนี้นะครับ จะเป็นการวางลงในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็เป็น โหลดแบบคงที่นะครับแต่ส่วนใหญ่เก้าอี้ที่โยกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการนั่งที่นั่งสองขาหรือไม่ก็การลงน้ำหนักนั้นบางทีลงเอียงหรือว่าทิ้งตัวลงในแนวที่เฉียงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการโยกได้ง่ายกว่านะครับแต่อันนี้ผมต้องการให้เห็นถึงว่ารับน้ำหนักได้อย่างไรนะครับก็เป็นการเทสในเบื้องต้นนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับว่าการรับน้ำหนักของเดือยกลมนั้นเป็นยังไงบ้างรับน้ำหนักระดับนี้พอไหวไหมคือให้ท่านได้เห็นภาพ ในเบื้องต้นนะครับของการรับน้ำหนักจากเดือยกลมนะครับ ชุดนี้ยาวสามสิบสองนิ้วนะครับ ชั้นละยี่สิบ สามชั้นก็เท่ากับวางไปอีกหกสิบท่อนนะครับก็ยังทรงตัวดีอยู่ครับแข็งแรงดี ชุดสุดท้ายยี่สิบแปดนิ้ววางไปอีกสามสิบท่อนนะครับก็ปรากฏว่าไม้เราหมดซะก่อนนะครับซึ่งตามที่ เคยเรียนกันมานะครับการทดสอบมีทั้งการทดสอบแบบทำลายและไม่ทำลายนะครับอันนี้ถ้าวางกันจนหมดไม้ นะครับแล้วกระทั่งไม้นั้นพังลงมาก็คือการทดสอบแบบทำลายเราก็จะรู้เลยครับว่ารับน้ำหนักโหลดเนี่ย เต็มที่ของเขาได้กี่กิโลแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมแค่อยากจะให้ดูในเบื้องต้นก่อนนะครับว่าน้ำหนักที่รับได้ นั้นกี่กิโลนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าแค่นี้ก็เพียงพอกับความการใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละขนาดนั้นน้ำหนักกี่กิโลนะครับตรงนี้สามสิบสองนิ้วนะครับวัดได้ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับตรงนี้ ตัว หนึ่งจุดสอง นิ้วนี่มีหกสิบท่อนนะครับ ตัวยาวสามสิบห้านิ้วครึ่งนี่หนัก หนึ่งจุดสามห้า กิโลโดยประมาณนะครับตัวนี้มีสี่สิบแปดท่อน สรุปที่วางลงไปนะครับมี หนึ่งจุดสามห้า กิโลเนี่ยสี่สิบแปดท่อนนะครับและ หนึ่งจุดสอง กิโลเนี่ยหกสิบท่อนแล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเนี่ยสามสิบท่อนนะครับรวมความแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลโดยประมาณนะครับสำหรับการวางน้ำหนักลงไปในครั้งนี้นะครับ ครับก็ยังผมดูแล้วยังรับได้อีกนะครับสบายๆแต่ก็เป็นการวางน้ำหนักลงคงที่แล้วก็ลงในแนวดิ่งเท่านั้นนะครับยังวัดอะไรได้ไม่มาก ต้องเกิดการโยก ก็จะเห็นภาพมากกว่านี้นะครับสำหรับเก้าอี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็เป็นการพิสูจน์ในเบื้องต้นให้ท่านได้เห็นภาพกันนะครับว่าเดือยกลมนั้นความจริงแล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวว่าเอหลายคนสงสัยนะครับว่าเดือยกลมเอ๊ะแข็งแรงเหรอจริงๆแข็งแรงนะครับอย่างที่เห็นในภาพนั่นแหละครับ ใช้จริงอย่าลืมทากาวด้วยนะครับ สำหรับจิ๊กเจาะเดือยกลมนั้นเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับมีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามชม